สวัสดีเพื่อนทุกคนนะผมขอต้อนรับสู่เกมแอบขอต้อนรับสู่เกม Island Saver นะครับ เป็นเกมที่เราจะต้องช่วยโลกนี้จากขยะมลพิษทั้งหลาย พวกเอ่อสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ อยู่ตรงนั้นเลยใช่ทุกคน พวกขวดพลาสติกต่างๆ ซึ่งเราจะมาช่วยโลกนี้กันครับ เก็บกวาดให้โลกนี้สะอาดมากขึ้น โอเคไหนดูซิว่าเราจะเริ่มเกมยังไงได้บ้าง จะมี select เอ่อ select เป็นเอ่อเลเวลไปนะครับ ก็น่าจะเป็น อันนี้น่าเป็นพื้นชาชายพื้นชาย ลิ้นเป็นไรเดี๋ยววันเนี้ย น่าจะเป็นพื้นทรายพื้นหาดทรายนะครับ ชายหาด แล้วก็อันนี้น่าเป็นภูเขาน้ำแข็ง อันนี้น่าจะเป็นในป่าครับ ที่เต็มไปด้วยลาวาล้อมรอบประมาณรอบภูเขาไฟประมาณนั้น แล้วก็มี Dino Island ด้วย ซึ่งเราคิดว่าเราคงไม่ซื้อ ไปเราไปเริ่มที่ Sandy แล้วครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมนี้เล่นยังไง เพราะว่าก็กดเข้ามาแบบงงๆเลย เป็นเกมฟรีนะทุกคน ถ้าชอบก็ไปหาโหลดมาเล่นกันได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม ลิ้นเป็นไรเนี่ยวันนี้รัวจังเลย ไม่รัวก็พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็มีอยู่ไม่กี่อันนะนะ โหลดก็นานเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าคอมผมช้า อ่ะมาแล้วครับ น้องน้อย สวัสดีครับ ว่ายังไง จะพูดกับเราหรือเปล่าเนี่ย ไอ้น้องนกพูดได้ด้วย สวัสดีต้อนรับสู่ ซาวีไอแลนด์นะ ฉันกีวีจะนำทางนายเอง ใช่เลย ฉันเป็นนก นกแก้วพูดได้ ถ้านาย ถ้านายคิดว่ามันแปลกแล้วก็ รอจนกว่าที่จะได้เจอทั้งรอบเกาะนี้ก่อนเถอะ อะไรที่ฉันจะบอกเนี่ยก็คือ นายจะเป็นไบโอนอต คืออะไรวะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อนักอนุรักษ์นิยมอะไรประมาณนี้ปะเพราะว่าผมหาในคำแปลไม่เจอนะครับ แล้วก็นายมาที่นี่น่ะ เพื่อมาช่วยพวกเราใช่ไหมล่ะ ก็ที่เกาะแห่งนี้นะมันเละมากเลย ผู้คนน่ะ ผู้คนรอบๆไอ้ผู้คนทั่วโลกน่ะอ่าขว้างขยะเข้ามาในเกาะแห่งนี้ไอ้ขว้างขยะเข้ามาในทะเล แล้วก็มันก็มาจุดจบมันมันก็มาจบตรงที่นี่ อืม เอาเป็นว่าเราเริ่มลองลองฝึกที่จะใช้ Trash Buster ของนายก่อนแล้วกันเพื่อที่จะเก็บกวาด กดคลิกขวาเพื่อที่จะ Little X เอ่อเพื่อที่จะดูดพวกขยะเข้าไป รอบๆตัวฉันได้เลย อ่า นี่ไง เฮ้ย ตรงนั้นน่ะ ฉันกำลัง ฉันกำลังรีไซเคิลอยู่ แล้วฉันก็ชอบรีไซเคิลพลาสติกมากเลย ฉันจะให้เงินกับนายในการเพื่อที่จะ เออเพื่อที่จะแลกกับขยะนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย นายต้องจัดการเก็บกวาด อ๋อ เหมือนเป็นตัวไอ้มึกเบือกเนี่ยครับ เออเอาไอ้ตัวมึกเบือกเนี่ยออกไปจากฉันก่อน ประมาณนั้น เราต้องไปเอาดูดน้ำจากแม่น้ำมา Water from near pool ใช่ น้ำ น้ำ น้ำมันเป็นน้ำตกไม่ใช่เหรอ แล้วก็นาย นายไปดูดน้ำตรงนั้นมา แล้วก็เพื่อที่จะมาทำความสะอาดฉันได้ โอเค จัดไป วิ่งได้ เออ แล้วเราทำไมจมน้ำ ว่ายน้ำไม่ได้เหรอครับเกมนี้ มันปุ่มมันดีไปหน่อยวิ่งเลยเลย <laughs> เอ้ย มันเร็วไปไหมเนี่ย โชว์โง่อีกแล้ว ทุกคนปุ่มมันเร็วมาก ผมเดินธรรมดาแล้วกันนะ กูเดินธรรมดาเนี่ย กูปวดหัวกับเกมนี้เลยนะ โอเค เมาส์มันไวมากเลยทุกคน ตอนนี้ดีเลยเยี่ยม ตอนนี้นายก็มาช่วยฉันได้แล้ว นี่ไง เรากดหกเพื่อที่จะ shoot water ได้ครับ อ่า ทีนี้ก็ยิงน้ำใส่ฉัน เพื่อที่จะทำลายพวกเมือกเมือกพวกนี้ Very good สะอาดแล้วนะ โอเค ขอบคุณมาก ตอนนี้ฉันก็สะอาดเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะรีไซเคิลเรียบร้อย ตอนนี้พยายามยิงพวกขยะมาที่ฉันนะ แล้วก็กดไปที่หนึ่งในคลังของนาย ในคลังอาวุธของนายกดที่หนึ่ง ตอนนี้นายก็ยิงพวกไอ้ขยะเข้ามาในช่องได้เลย โอ้ย มีทำหน้าตาฟินด้วยนะ ยินดีมากเลย เอ่อ เก่งมากเลย ไม่ใช่ยินดีมาก ทุกครั้งที่นายจะ ทุกครั้งที่นายรีไซเคิลพลาสติกครบสิบชิ้นเนี่ย ฉันจะให้เงิน ให้เงิน one gold น่าจะเป็นค่าเงินครับ gold dop doubloon น่าจะเป็นค่า ค่าทองนั่นแหละ โอเค ได้เหรียญมาหนึ่งอัน เมาส์มันไวมากเลยทุกคน ผมต้องเก็บ เอ้ย ผมต้องไอ้นี่ก่อน ต้องดูดมา อ๋อ ต้องดูดด้วย ทุกคนเมาส์มันไวมาก เดี๋ยวขอปรับไอ้ความเร็วของเมาส์ก่อน อันนี้น่าจะเป็นหลอด ดูที่หลอดขยะของนายสิ ดูเหมือนว่าตอนเนี้ย เอ่อ อยู่ในแถบที่กำลังโอเคเหรอวะ แปลถูกไหมเนี่ย จากที่นายเห็นนะ ขยะทั้งหมดรอบๆเนี่ย มันทำให้เกาะแห่งเนี้ยมันไม่ค่อยสุขภาพดีเลย เพราะฉะนั้นนายต้องเก็บกวาดพวกขยะพวกนี้ให้หมด แล้วก็เก็บกวาดพวกขยะแล้วก็พวกเมือกพวกเนี้ยเพื่อที่จะให้ เอ่อ อะไรวะเขาเรียกอะไรสถานที่แห่งนี้กลับมาสงบสุขแล้วก็มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง โอเคเราเริ่มจากเรา จัดการพวกต้นไม้ที่มันมีเมือกนี่ก่อนเลยแล้วกันนะ พวกขยะรอบๆที่เนี่ยนะมันก่อปัญหาทำให้ ไอ้พวกเมือกพวกนี้มันเริ่มที่จะโตแล้วก็เริ่มที่จะ เอาเป็นว่าเราเริ่มที่จะเก็บกวาดพวกขยะแล้วก็ช่วยต้นไม้นี่กัน ได้ผมก็ปรับความเร็วเมาส์แป๊บนึง อ่ะ เราเริ่มจาก ยิงพวกน้ำพวกนี้เก็บกวาดแล้วกัน อย่างแรกเลยอ๋อต้องไปเก็บขยะก่อนครับ ก่อนที่จะมาเก็บกวาดอันนี้ เอาเก็บขยะรอบๆนี้ก่อนอ๋อโอเคอ่านไม่ดีเองโทษครับ อ่าเรียบร้อย เยี่ยมมากเลยตอนนี้นายก็พวกขยะหายไปแล้วตอนนี้นายก็สามารถเอาน้ำเนี่ยล้างพวกเมือกพวกนี้ออกไปจากต้นไม้ได้ ทำไมเราเดินไม่ได้ บักบักบักเฉย มันเดินไวมากทุกคนอาจจะไม่ชินเพราะเดินตกน้ำไปตั้งหลายรอบ <laughs> เฮ้ยน้องปู สวัสดีครับน้องปู ทำไมน้องปูตัวเป็นงั้นล่ะ ดูสิมีเจ้าปูน้อยโผล่มาขึ้นมาล่ะแบงกิมอนแบงแบงกิมอลนี่แปลว่าอะไรวะเนี่ย โอ้ดูมันดูเหมือนว่าพลาสติกน่ะจะสร้างมลพิษให้กับให้กับไอ้ให้สร้างอะไรนะสร้างมลพิษให้สีสันของเจ้าปูน้อยนี่มันหายไป เพราะฉะนั้นนายต้องช่วยเจ้าอ่าเจ้าปูน้อยตัวนี้โดยทำให้ สีของมันกลับมา ดูเหมือนว่าเขาให้เราเก็บอะไรบางอย่างครับแล้วก็เอาไปป้อนเจ้าตัวปูน้อยนี่แล้วก็เพื่อที่จะให้มันอะกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ผมแปลไม่ถูกไม่รู้ถูกปะนะโอเคดูเหมือนว่าถ้าเราอยากรู้เกี่ยวกับเจ้าปูน้อยนี่เพิ่มเนี่ยเราก็กด exit เพื่อที่จะเข้าไปใน Bankipedia ได้อ่ามันคือเล่นคำทุกคนมันเหมือน Wikipedia อะไรประมาณเนี้ย โอเคกด exit ใช่ไหม อ่า Bankipedia ครับ เราต้องการใช้อันนี้เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมถูกไหม Food Clam Nut ครับ ได้มาจากเคลมทีเมื่อกี้ที่เราตกมาเลยนี่ไง ดูดมาดูดมา เราต้องจัดการพื้นรอบๆนี้ก่อน ผมดูดอันนี้ก่อน เราดูด เราดูดสามมา ไงดูดมา ป้อนให้น้องอุ้ยตกใจทำไมน้องตัวใหญ่จัง อ่าน้องกิน กินไป เคี่ยวไว้นะ กูปวดหัวน้อง น้องปูกินก่อน เห็นยังลูก เอาขี้มาด้วยเผื่อได้ใช้ โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องเอ่อจัดการพวกต้นไม้พวกต้นนี้เพิ่มครับจะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะได้อ่ามันจะมีต้นไม้มากขึ้นอ่า ผลไม้มากขึ้นพูดผิด อันนี้ ได้ต้นไม้มาอีกแล้ว จากนั้นก็ ดูดมา ป้อนให้ปูน้อยปูน้อยอยู่ไหนเนี่ย จะปูเอาไปกิน เอาไปกินสิ ผมมีปูหลายตัวเลยครับ มีต้นไม้อีกมีพวกนี้อีกเก็บมาเก็บมา กินไปลูก กินไปลูกจะได้สุขภาพแข็งแรง โอ้น้องน่ารักว่ะ <laughs> โอเคงั้นเราเคลียร์ตรงนี้ดีกว่า อ่าต้องดูขยะก่อนใช่ไหม ได้เลย ปั๊บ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  แล้วก็ยิงน้ำพวกนี้ออก ยิงเมือกพวกนี้ออก เรียบร้อย กดสี่มา ไหนรู้ไหมว่า พวกแบงกี้อ่ะมัน เวลาพี่ที่พวกแบงกี้กินอ่ะมันจะ The magic turn their food into the gold อ๋อก็พวก มันจะทำไออะไรนะพวกมนต์วิเศษอ่ะจะเธอไอจะทำให้อาหารอ่ะกลายไปเป็น เงินนั่นเอง ได้เงินด้วยดูสิเจ้าแบงกี้ตัวนั้นไอเจ้า แบงกี้มอน เขาเรียกอะไรเจ้าไอเจ้าปูตัวนั้นมันกิน อาหารเข้าไปเยอะมากเลยตอนนี้มันก็ ปล่อยทองออกมา ตอนนี้นายสามารถใช้พวก Trash Buster เนี่ยเพื่อที่จะเก็บทองนั้นได้ เอามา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 ลูกเอามาเลย ขอบคุณมาก เจ๋ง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 เอาขยะมาด้วย เอ๊ะน้องกลับมามีสีแล้ว ขยะเต็มครับ เอ่อเอาขยะไปปล่อยก่อน จะได้ จะได้เหรียญทองมาเพิ่มด้วย อ่ะ จากนั้น เราต้องขยะพวกนี้ให้หมดเลย เอามาป้อนน้องปูด้วย น้องปูมีสี่ตัวทุกคนมีตัวนี้ด้วย เอาไปกินหน่อย ไปน้องกินเลย เจ๋งมาก ยังไงตัวนี้ก็ได้อีกแล้วครับเก็บเหรียญเก็บเหรียญ สุดยอดกลับมามีสี เป็นเกมน่ารักน่ารักเกมหนึ่งที่ เล่นสบายๆเพลินๆมามีสีมาอีกมา ของเต็มครับ ของเต็มแล้วเราทำไงเดี๋ยว ซื้อของได้ไหม ผมว่าเราต้องซื้อของได้อะแต่ว่า เนี่ย shop มันล็อกไว้อยู่ครับ งั้นเราก็ จะทิ้งเหรียญไว้ก่อนแล้วก็เอาน้องๆพวกนี้มา อ่ายิงไปยิงทิ้งไปขี้เนี่ย แล้วก็มานี่ อ่ะเรียบร้อย เหลือน้องอีกตัวหนึ่งน้องปูอยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งอะ น้องปู หาน้องปูอีกตัวไม่เจออะ หาน้องปูไม่เจอครับระวังอาหารไว้รอบๆนี้ก่อนละกันเราจะเคลียร์พวกน้ำ ไม่ใช่เคลียร์พวกน้ำเคลียร์พวกต้นไม้ เพราะว่ายังมีต้นไม้อีกหลายๆที่เลย โอเค ดูดมา แล้วก็เหลือต้นนี้ต้นสุดท้าย สี่ ต้นไม้ อีกที่หนึ่ง สุดยอด เนี่ยแบงกิมอนอีกตัวสุดท้ายมาแล้วไปกินอาหารเลยลูกเจ๋งมาก น้องหลับ <laughs> หลับกันเต็มเลย อ่าโอเคน้องกินไปแล้วกันนะเราจะดูดขยะรอบๆนี้แล้วก็เคลียร์พื้นที่ ไม่ใช่ยิงตังลูกต้องยิงน้ำออกไป เรียบร้อยครับ สุดยอด เราพื้นนี้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือต้นไม้ต้นนี้ต้นสุดท้ายน่าจะ อย่างนั้นนั่นเอง แบบนี้ใช่ไหม เรียบร้อย พูดเป็นอยู่คำเดียวปะเนี่ย ให้น้องกิน อันนี้เข้าไปอ๋อต้องดูดมาว่ะทุกคน แล้วกูยิงตังออกไปทำไมเนี่ยไม่ <laughs> ผมแม่งยิงตังออกไปเฉยเลยว่ะ อันตรายอันตราย เอาอันนี้ไปเอาคืนก่อน โอเค อีกสองเหรียญ จากนั้นเราก็เก็บน้องน้องอันนี้มา ป้อนน้องตัวนั้น เอาได้แล้วนี่ว่ะ กูยิงตังอีกแล้ว โอเค มาน้อง เอามันเลย เรียบร้อย area clear ครับ เป็นน้องปูสีสดใส ว้าวนายเจ๋งมากเลยไบโอนัท ตอนนี้นายสามารถเคลียร์พื้นที่ อะไรนะ เคลียร์ตรงพื้นที่ ตอนนี้นะนายสามารถเคลียร์พื้นที่เกาะนี้รอบๆไอ้รอบๆนี้ได้เลย ฉันคือคา caretaker bot ตอนนี้ฉันจะเคลียร์อะไรนะ ฉันจะ ฉันเป็นคนดูแลในเรื่องของการเคลียร์พื้นที่ area ตอนนี้ฉันดู ฉันจะดูพวกสัตว์ไอสัตว์พวกนี้เองนะ แล้วก็ เอ่อเคลียร์พื้นที่รอบรอบเกาะนี้ต่อไป โอเค ไปได้เลย พื้นที่ต่อไปจากนี้ อ่าน่าจะต้องข้ามน้ำไปครับ น้องข้ามไปแล้ว น่าจะเป็นทำทางให้เรา เจ๋ง ขุดทรายให้ จะได้เดินข้ามได้สักที ผมว่ามันเกมนี้มันน่าจะเคลียร์เป็นเลเวลนะครับ ก็โอเคนะหนุกดี เพลินๆดี ต่อเลยแล้วกันนะ ดูเหมือนว่าพวกเจ้า อ่า เจ้าพวกปูพวกนั้นน่ะ จะพยายาม พยายามที่จะทำสะพาน สะพานอะไรนะ สะพานทราย เพื่อที่จะข้ามสะพานนี้ไปที่ area ใหม่ได้ เจ๋ง ตอนนี้พื้นที่เราสะอาดแล้ว ด้วยความภูมิใจ ไปได้ ขอบคุณนะน้อง อ๋อ ตอนนี้เราสามารถเอาเงินไปฝากไว้ที่แบงค์ได้เพื่อที่จะให้มันเก็บปลอดภัย มันจะได้ปลอดภัยนะครับ ซึ่งเราจะใส่เข้าไปเลย <laughs> ยุ่งยากมาก ใส่ไงเนี่ย ใส่ไงอะ ทำไงได้บ้าง ต้องกดไงอะ อ๋อ ต้องยิงกันพวกนี้ก่อน โอเค ไม่เห็น ไม่เห็น มันสีมันกลืนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ Bank Account เนี่ยเปิดแล้ว มาเริ่มกันเถอะ กด exit เพื่อ active watch อ่า กด money ได้ครับตรงนี้ มี Face Recognize ด้วย ตั้งรหัส password ดิจิตอลสี่ พินสี่ตัว อ่า วันเกิดแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บกดผิดอะ <laughs> กูได้เลขอะไรมาวะเนี่ย อ่ะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วกัน กดไม่เอาไม่เอาอันนี้ โอเค ตอนนี้นายสามารถใส่พินโค้ดได้แล้ว เอาเลขนี้นะ อ่ะ เลขนี้แหละ หวังว่านายจะจำรหัสอันนี้ได้เพื่อความปลอดภัยแล้วก็อย่าให้ใครรู้นะ ใช่ ไม่มีใครรู้แน่นอน เพราะว่า <laughs> stream cast เกมอยู่ <laughs> โอเค เราตอนนี้สามารถเอาเงินใส่ได้แล้วครับ แล้วก็เอาเงินคืนออกมาได้ด้วย ตอนนี้ account ของนายเนี่ยเปิดแล้ว เพราะฉะนั้นเราให้เราฝากเงินก่อนแล้วกันนะ ในการฝากเงินเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยใส่เข้าไปในแบงก์ของฉัน ใส่เข้าไปในแบงก์เนี่ย นายสามารถถอนมันออกไปได้ด้วย โอเค ทำไงอ่ะ โอเค เรายิงเหรียญเข้าไปได้เลยครับ แน่นอนทำหน้าฟิน ใส่เข้าไปเยอะๆ มีเยอะครับ ผมมีเยอะ เหรียญผมมีเยอะ เหรียญผมมีอีก เรียบร้อยอิ่ม ห้าสิบสาม เหรียญ นายเจ๋งมาก ตอนนี้มัน เอ้ย <laughs> ตอนนี้มันนี่ ตอนนี้เงินของนายเนี่ยก็ปลอดภัยอยู่ในแบงก์นี่เรียบร้อยแล้ว เราหวังว่าไอ้เรา เราจะตั้งใจในการดูแลเงินของนายเนี่ย ให้ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ยิ่งเงินนายใส่เข้ามาในแบงก์เรามากเท่าไหร่ แล้วก็นายก็จะ interest หมายถึงว่าเหมือนเป็นการลงทุน นายก็จะได้เงินลงทุนเนี่ยกลับคืนไปมากเท่านั้น อ่า มีความสุขในการออมนะ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นเราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนดีกว่า มันมีขึ้นไปด้านบนได้ด้วยครับ แต่ผมปีนไม่ได้ เราเคลียร์พื้นที่รอบๆตรงนี้ก่อนแล้วกัน เก็บไปเลย เก็บขยะให้หมด มันจะได้ง่ายต่อการเก็บกวาด มีกุญแจตรงนี้ล็อกไว้ด้วยอ่ะ มีขยะตรงนี้เพิ่ม เก็บมาแล้ว แล้วเราก็ต้องมาใส่ในตู้นี้ถูกต้อง น้องยังไม่ได้ซ่อม ซ่อมน้องก่อน โอเค จากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยครับ เหรียญมาก็เอาไปฝาก สุดยอด น้ำที่ได้มาก็เอาไปยิง อ่ะอีกนิดนึง มีอีกเหรอ โผล่อะไรมาเนี่ย สเนล เจ้าหอยทากน้อย เอาสีกลับมาให้น้องใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย แป๊บนึง ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เอาหมดละ จากนั้น จากนั้นมีสองตัวครับ เราจะดูว่าน้องจะกินอะไร น้องกิน candy flower น้องน่าจะไปกินเองปะอ๋อ เราต้องเก็บ เราต้องเก็บด้วย มาเจ้า candy น้อย มาให้ข้ากินซะดีๆ เอ้า กูไปยิงตังอีกแล้วครับ อ่ะ น้องกินเลย เก่งมาก โตไวๆนะ โตไวๆ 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 กินเข้าไปอีก กินเข้าไปเยอะๆ มีขี้ด้วยอ่ะ ขี้ออกมาทำไมเนี่ย เก็บอีก เราตังตังไปฝากก่อน ไปเติมน้ำทะเลด้วยครับ โอเค ดูเหมือนว่าน้องตัวนี้จะโตแล้ว เรากำลังจะเก็บเหรียญน้องได้แล้วครับ แต่เอาอาหารให้น้องอีกตัวหนึ่งก่อน ครับ เอานะ พร้อมแล้ว เราเก็บเหรียญน้องเลย เรียบร้อยน้องจะได้มีสีกลับมาเหมือนเดิมสดใส ร่าเริง <laughs> น้องไม่น่า น้องไม่น่ามีสีเลย <laughs> เลเวลเคลียร์ จ้า รู้แล้วจ้าว่ารักจ้า รู้แล้วจ้า ขอบคุณนะจ้า เงินไปฝากครับ พี่แกมาเคลียร์เลเวลอีกแล้ว เขาจะปลดล็อกให้เราไหมเนี่ย ไปที่กีวิเพื่อจ่ายเงินค่าผ่านประตู เอาเราดูดเงินออกมาได้ แต่เราฝากไว้ก่อน อ่า จากนั้นเราจะยิงพวกนี้ทิ้งไปด้วย เพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ด้วย น้องตามมาด้วยอ่ะ โอเค ไปไปด้วยกันนะ ผมเห็นเหรียญอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ ผมตาฝาด ไปครับไป ไปที่ค่าจ่ายประตู อ๋อ เจ็ดสิบเหรียญ เพื่อที่จะซื้อสถานที่ถัดไป ผมมีเกินอยู่นะ นี่ไงครับ มีแปดสิบเหรียญ ถอนมาเลย ถอนมาเลย ดูดช้ามากแม่ จะครบแล้ว จะครบแล้ว อีกแค่นิดนึง อีกกับอีกแค่อีกนิด อีกนิด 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 ได้มาห้าสิบแล้ว สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เรียบร้อย เจ็ดสิบเหรียญครับ ไปฝากเงิน ไม่ใช่ไปซื้อของ เพื่อที่จะฝากซื้อ เอ่อ เพื่อไปที่ใหม่ โอเค เพราะฉะนั้นนายต้องการที่จะซื้อพื้นที่ใหม่ใช่หรือไม่ เอ่อ พื้นที่ที่จะสำรวจใหม่ใช่หรือไม่ ใช่แล้ว ยินดีที่ได้ทำธุรกิจด้วยนะ เพราะฉะนั้นฉันจะไปแล้ว บายบาย โอเค เปิดพื้นที่ใหม่แล้วครับทุกคน เอาเป็นว่า เราจะไปดูสักหน่อยแล้วกัน มีโผล่เข้ามาอีก สามสี่ ตัว แล้วก็พื้นที่ใหญ่มากแม่ เอาหินทับเฉย แล้วผมจะกลับยังไงอะระวังนะพวกหินพวกนั้นมันร่วงลงมาใส่น่ะ ดูเหมือนว่าเราจะติดอยู่ที่นี่กันละ โอเค เอาเป็นว่าเราจะกลับมาเคลียร์กันใน part หน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมติดตาม ถ้าอยากให้เล่นต่อก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยครับ โอเค เจอกันใหม่ part หน้าครับผม สวัสดีทุกคนครับ ไปแล้ว ว้าวเจอกันครับผม